แม่ลูกลูกแม่กินหญ้าเก่งๆ ไปชอบแน่ครับ เดี๋ยวเสียราคาเด้อ เจ้าของบ่อยู่ครับ มาแล้วครับ งาม แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง แม่ก็กินหญ้าเก่ง ลูกก็อยู่พุ่น ตัวนั้นคือสีเอื้อยเพิ่นน่ะ หูส่ำปาก ลูกนี่หูส่ำปาก ช่วงนี้งัวมันขาดหญ้าเด้อพี่น้องครับ จ่อยแนวหนึ่ง นี่ครับ อยู่ทิศตะวันตก เลิกงานมาพี่น้องครับ แวะจักคลิปก่อน ก่อนสิกลับบ้านนะ มื้อนี้บ้านใหม่รถปุ๋ยเขาได้แค่คันเดียวนะ คันหนึ่งยังจักฮอดไสก็บ่ฮู้ มันมาโทรหาเฉย ลูกงามพี่น้องครับ โอ้ คักๆ อยู่ หูส่ำปากเลย เอา แม่กินหญ้าเก่งๆ นี่แหละครับ เอาไปโลด ซื้อไปโลด บ่ขาดทุนตัวนี้ ลูกเครื่องพาเด้อพี่น้อง ไอ้เครื่องอมน้อยหนึ่งนะ ลูกเพิ่นน่ะ แม่เครื่องแดงบ่วะ ขากล้องก็บ่ได้มาพี่น้อง เออ บ่ได้นี่แม่เพิ่นนะ ราคาเดี๋ยวสิให้เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวสิลองไปถามเจ้าของก่อน ขายเท่าไหร่อ้ายตัวนี้ เท่าไหร่
ห้อง 12,000
เออ โค้งเด้อพี่น้อง งัวควายกำลังเข้าครับ ตกตัวละ 12,000 หมดทุกตัวแล้วบ่
อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้หลายกว่าเด้
ใส่ เอา มันก็ใหญ่กว่าเนาะ โค้งเด้อพี่น้อง ว่ามื้ออื่นนี่ ตัวนี้ 12,000 นี่ไปละ อีนางงามนะ อีนางงามเนาะ ไปละเว้ย
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์เลยบ่ พูดนะ งามเด้ มันงามเด้นี่ สง่าหลายๆ เนาะ 12,000 ตัวนี้ได้ ตัวนี้ ตัวเนื้อ ตัวนี้เท่าไหร่ ปล่อยถึงไหน
22
22 22 เด้อ ผมบ่ทันขอเบอร์ให้ได้ มื้ออื่นสามมาตอนนี่พี่น้อง แม่ท้องใหญ่ ไอ้เท่าไหร่ไอ้ ตัวนี้ 22 ตัวนี้ 12,000 ครับ ตัวสีขาว พอซื้อ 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 เปรียบเทียบราคามื้ออื่น ไป คุยไป ผมเอาแค่คลิปเดียว ผมสิหนีกลับบ้านแล้วเนี่ย เท่าไหร่ตัวนี้ไอ้
18,000
โอ้ย คือขึ้นหน้าไปเลยนะ
ห้องเนาะ
ต่อขึ้นหรือต่อลง
ห้อง
ห้องไว้ เอ้า
ขายก็สิน้อยกว่าห้องอยู่
โอ้ ขี่ก็เป็นไว้ตัวนั้นนะ แม่โค้งตัวนั้นเท่าไหร่ไอ้ตัวนั้น
โค้งตัวนั้น 14,000
14,000 อีกตัวหนึ่งนะ
ตัวพุ่นเด้
ตัวพุ่นบ่
ตัวเดียว
มีตัวโค้งตัวเดียวนะ 14,000
กับตัวนี้
ใส่ตัวใด
นี่นี่
ตัวนี้ก็ 12,000 เมื่อกี้ก็บอกว่า 12,000 นะ นางงามตัวนี้ 12,000
นางงาม
ตัวนี้ 14,000 เนาะ แม่นบ่ รถกำลังมาพี่น้องเอ้ยเป็นนี่ก็เมื่อยเพิ่นนี่เอ้ารถก็ติด ภาวนาใหญ่ฝนตกเด้อมื้อแลงตกมามื้อแลงแล้วก็เละเป็นเตเฮ็ดเนาะ ตลาดส้มป่อยน้อยครับแลงวันพฤหัสบดี ถ้าตกมามื้ออื่นเนี่ยพี่น้องก็มาเบิ่งกันรถพี่น้อง เตรียมเกือบบูทเลยล่ะถ้ามันตกมา ก็เท่านี้ล่ะมาเบิ่งกันเท่านี้ผมก็เลิกงานเลิกการมาก็เลยแวะมาหน่อยนึง
ท่านได้มานอยู่
เอาจากคลิปก่อน
มีเงินกินข้าวแบบ
ห่วย ว่ามันจังได๋ขายได้ซื้อไปซื้อเขามาเมื่อกี้น่ะ ตัวนี้12ได้พี่น้องครับเพิ่นซื้อกันแล้วของอ้ายเฮาอ้ายชายเฮานี่ล่ะ สมโพธิศรีสุวรรณน่ะ ไปจับเด็กคักอยู่เนาะ ตัวละ12,000มองขายเพิ่นคือสิขาย เท่าใด ขายไปเท่าใด
2,000
12,000 เท่าไหร่ พออยู่เนาะ
เอาสักหลอดก็ได้ โอ้ สีมันสวยดี
ไม่ได้เดี๋ยวจะได้เว้ย
12,000
เอาเท่าไหร่
เอา 1,500
1,500
ขายไป500 11,500
แพ้ตัวไหน โอ้ย ไม่ ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก เออ ตัวนี้ใหญ่กว่า
แล้วผมตาลายอย่างนั้น
โอ้ย ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก อายุดี โอ้
มาก่อน เดี๋ยวเลือกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เท่าไหร่นี่ 15 บ่ ให้เท่าไหร่ ให้เพิ่น
เอาผมไป 500
อะไรขายได้ ผมขายไม่ได้ เอา 1,200 ไป
1,000 ป๋าก็ขาย ผมรู้อยู่
เอา 1,000 เอา 1,000 ผมขายง่ายๆ ผมขายพอเด็ก
อ้าว ปิด
เอา 500 แล้ว
ผมซื้อมา 500 แล้ว
ไหนอีกแล้ว ป๋าดักทางผมอีกแล้ว
ไม่ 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 ผมไม่ดักทางหรอก ตัวมันใหญ่
ป๋า เอา 700 พอเด้อ
เอา 7 สีนะ
เนาะ เอา 700 พอแล้ว
โอ้ย ผมไหว้เถอะ
โอ้ย อย่าไหว้ผม
ไหว้ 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 ไหว้
นั่นอยู่เลย
ไหว้จริงๆ ผมซื้อมา 500 แล้ว
เป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ
เด็กน้อยอยู่เนาะ
บ่ไหวไง
งัวน้อย
ได้อายุดีผมก็เลยซื้อมา
ป๋าลดค่ารถผม 200 เลย
โอ้ย แม่เพิ่นเนาะ ขาดเลยเนาะ เนาะ แม่แม่ เสียของเลยว่ะ
โอ้ย คนอื่นมา
โอ้ย ลูก ออกที่ลูกแล้วนี่ ตีเป็น เขาตีเป็นสากเลยเนาะ ตีเป็นสากเลยนะ เสียดายนะ ลูกเต้านมแม่
มันไม่ได้จริง
เครื่องเพิ่นเสียแล้วพี่น้อง ตัวนี้ตีเป็นสากไว้ตอนนี้ โอ้ เฮ็ดบาปเนาะ
ขายง่าย
แม่ลูกเท่าไหร่หัวหน้า
โอ้ย ไม่รู้นั่น ตี หาได้หมื่นกว่าบาทครับ
ตีเป็นซากเลยเนาะ เท่าไหร่
15,000 กว่าครับ
โอ้ย เอาลูกไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นเป็นซากไปแล้วนะ เนาะ 15,000 นะ หมดเลยครับพี่น้อง โอ้ย เอ็ดต้นเนาะ ผมสิบ่ได้บอกเบอร์โทรศัพท์เด้อพี่น้อง มื้ออื่นมาต่อกันเองเด้อ เลิกงานมาผมก็แวะมาตลาดส้มป่อยน้อย ตัวนี้รอดไปเท่าไหร่ 500 บ่
11,000
เรียบร้อย ปิดการขาย 11,000 ไปแล้ว นี่ละไอ้
ว่าจ่ายเงินขึ้นผม
ไม่เขาไม่เขาใหญ่ตัวนี้
จ่ายได้หมดจะขึ้นรถผม
เรียบร้อย
ผมขาย
ไอ้เล่เท่าไหร่ครับ
เรียกเท่าไหร่นะ
เลขเป็นต่อป๋าเป็นต่อ
เออปลาเป็นต่อ
ต่ออยู่คนไม่ให้หรอกคนว่าปะหลาย
คนว่าหลาย
5,000เลยไปขาย
5,500 5,500
15,000
15,500
ได้ปะ
เมื่อขายบ่ได้ครับ
อะไรแล้ว
โอ้ยเอา5,300ไปเอา
โอ้ยเล่นเทือละร้อยกัน
เล่นเทือละร้อยจะได้ผมยังอยากขายเด้อผมนี่
กูได้
ลีลาลีลาเนาะ
ผมยังอยากขาย
1500 15,000เขาให้13
ผมบ่ายเถอะผมขายบ่ได้
อะไรได้
โอ้ยผมบ่จังสิว่าแล้วผม
กับน้องญาติๆได้ขายน่ะ
มันบ่แม่น
เอาแล้วเลยเท่าไหร่
โอ้ยแล้วเนี่ยผมซื้อ5,000อะไรเนี่ย
ถึงเจ้าขายหมดเจ้าก็ออกบ่ได้มื้อนี้ต้องออกมื้ออื่นเช้า
แม่น
เออแม่นบ่ล่ะแม่นบอกถือบ่
ผมหูเบิดแล้วผมนี่
แม่นบ่
บ่ได้ปะ
13บ่ได้
เอาแล้ว
ผมซื้อ5,000
เอาเท่าไหร่สิขายเลย
โอ้ผมหมูจังสิว่าผมซื้อ5,000ละปะผมบอกอยู่ซื้อ
15
ผมซื้อ5,000 ละปะ
เลตัวนี้เพิ่นให้13แต่เพิ่นสิขาย15
ยังเหลี่หูเบ้อเบ้อ
เลขกระเทินเนาะ
มันหลาย
ไปเบิ่งงัวไปห้อยบนเด้อทีนี้ไปห้อยบนลุงงัวงามมาขาย
มีแต่แตน
พี่น้องมาเอาเด้อพี่น้องมื้ออื่นหลายงัวงามหลายมื้อเนี่ย งัวในห้อยบนก็หลายมื้อนี้อื่นนี่ พุดกำลังมาต่อกันนะมาก่อนเดี๋ยวเลือกก่อนได้พี่น้องตลาดนี้ถ้ามีเวลาก็มาต่อตอนช่วง พฤหัสตอนแรกครับของวันพฤหัสตอนแรกนี่ได้เลือกงัวก่อน เลือกก่อนก็สิได้เลือกราคาก็สิอีกแบบหนึงได้พี่น้องค่าสิแพงก่อนเพราะว่าเขาห้องไว้ตลาดมันสิว่าเป็นตลาดที่ว่าหุ้นกำลังขึ้นนะ พอดึกๆมามันก็สิลงสอดแจ้งมามันก็สิ ลงไปอีกทีนี่
ลูกจนเมื่อยจะค่อยหันมาหาคือว่าก็ต้องนี้แล้ว ครับผม
มันท้องบ่เฮ้ย ท้องล่ะ
เขาว่าก็สมซื่อๆว่าก็บ่ได้ตรวจท้องตัวนี้มันซื้อแล้วก็มานี่สุดซื้อแล้วขึ้นรถมาหมด
ฝ่ามาพี่น้องมาหาเลี้ยงงัวไปเลี้ยงได้ตอนนี้กำลังถือ นี่เพิ่นมาหาซื้องัวกันเนี่ยไอ้เพิ่งเลิกงานมาเหมือนกันนะมาสุรินทร์มาเลยนี่
ครับผม ก็ต่อได้พ่อก็บ่แม่นว่าสิเอาหลายดอก ให้ซ้ำเจ้าของมักหั่นล่ะ
นั่นน่ะไปเบิ่งกันเดี๋ยวข้านี่ก็สิเอาตัวนี้
ใส่ตัวใดแม่ใส่ตัวใดตัวนี้บ่
ว่าสิเบิ่งตัวนี้
โอ้ มันเพิ่นเลือกซื้องัว เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาแม่
ท่านได้ต่อเพิ่นเลยว่า
อ๋อ เอาไปยังล้มแม่ แม่มาก่อนนี่ได้เลือกก่อนไหน มาก่อนแม่นบ่พ่อแม่นบ่มาก่อนได้เลือกก่อนมาทีหลังเลือก มาก่อนนั่งหลังมาทีหลังนั่งหน้านี่เลือกก่อนครับ นี่ล่ะเวลาไอ้เกษตรกรเพิ่นหาเลี้ยงกันไว้แล้วมันตำตาได้น่ะ ออกไปตอนนั้นเพิ่นเอางวดดีๆมาทางนั้นน่ะแม่ตัวนี้ห้อยบนเนี่ย
35,000ครับ ไปรถ
เอา งวดนี้ห้อยบนครับมีแต่ตัวส่งดีๆเท่านั้นเลย มื้อมาเอาเด้อพี่น้องเด้อมาแต่เช้าแน่แต่ว่าเขาสิขายขึ้นนี่ล่ะคิดว่านะ คุณน่ะ มีแต่ตัวดีๆนะ ตัวนี้ราคาเดี๋ยวสิถามให้เด้อเพิ่นกำลังซัดกันอยู่ส่วนมากพ่อพันธุ์ทั้งนั้นเลย พ่อตัวผู้พ่อพันธุ์หน่อยๆ นี่ก็งามครับ สูงเมตร 20เท่านั้นเลยนี่ก็แดงจึงคืนเลย ก็แดง พอพันธุ์น้อยๆนี่ล่ะสูงเมตร 20กับเมตร 10กว่า ของในห้อยบนคุณนะ รถกำลังเข้าพี่น้องครับ มาตอนแรกมันดีอย่างหนึ่งคือมันได้เลือกก่อนถ้ามาเช้ามันก็สิ เน้นๆแออัด ครับ เอา เบิ่งกันไปเบิ่งกันไป ตั้งมาแต่ภาพ จูงเอาติเลย ลองจูงมึงยายจูงมึง
ขอแค่ว่ามัน
เออจูงมึงจูงมึงเอาตัวนี้เป็นสปีดกันขายครับมันทองตัวนี้งัวทองเลย
บ่แม่นคุ้ยได้แม่ว่าสิพัดแต่ว่าอุ้ยขับบ่เป็นได้เรื่องจริงได้
เอาปิด ตัวนี้งามอยู่เนาะบนเนาะเขาทานเนาะสูงเมตร 40กว่ามันกำลัง
เป็นงัวอ่าง
ทองงัวอ่างใหญ่
ครับมันกับพ่อเลี้ยงมันเป็นงัวหัด
เออ คันต้นนั้นคันว่า เออ
ตอนนี้ขามันจอกแม่ก็บ่ตัวใดก็บอกตามสภาพ
แม่นอยู่หรอก อย่าตัวถอดสิซื้อไปเลี้ยง
อยากไอ้ตัวไปยังตัวไปก็มาขึ้นผมคือเก่าก็บ่แล้วคือเก่า
เนี่ยคือเก่า
ครับ บ่แม่นอีสางเด้บ่สิแล้วก็แล้วไปอุ้ยถ้าเนี่ยเพิ่นบ่มา
ตัวนี้งามอยู่หรอครับ งามอยู่พี่งามอยู่
งัวร้อยนี่นั่นบ่
สูงเมตร
มันก็บ่
ต่อเมตรงัวทองตัวนี้
ครับคันว่าบ่มันก็สิว่าตัวกันแล้วแต่ใจมากพอ
เมตร 40ครับ เครื่องมันหดละพี่
บ่มันนะครับผมบ่เว้า
ทองอะไรละ เครื่องมันหดละ
แม่นบ่พอ
อ๋อท้องอยู่เตีย
ทองงัวทอง
งัวท้องอยู่
ก็บ่ฮู้ครับ
ต้องไปวัดตรวจเอา
ตัวผมก็บอกตามเพิ่นบอกมาครับการซื้อขาย
เป็นว่าเป็นสมแล้ว
แม่นครับเพิ่นตัวผมก็ตัวต่อล่ะ
ได้มานี้มาเบิ่งนี้มานี่จะบอกไปที่เบิ่งงัวนี่มันจิ้มมันหดแล้วบิดบิดเลย
โอ้บ่
เบิ่ง
มันหางบิดออกกันแม่น
จากคือกันว่ามึงเที่ย
ตำรานวางสันเด้
หางมันบิดออกดิ
แม่นบ่พอว่า
หางบิดออกจากนี้
นะบ่
ครับ
ครับแต่สมัยโบราณเพิ่นว่ากันเนาะ
วางสันน่ะนะเออตามตำรานวางสันเด้บ่ได้ตัวไปตามมันนะคือตามก็วางสันมันสิผิดพลาดตัวนี้ก็บ่ว่ากันเนาะ
ครับผมก็บ่นี่ดอก
คน
แข้งขา
สั่นหลายซ่อม
พอเรามา
หางมันบิดออก
เห็นบ่หวงสิก็ลูกสองตัวสองตัวน่ะเห็นบ่มันก็ท้องนะครับผม
วนต้นนิดหน่อยลายไปในว่าต้นแดงๆ
ตัวนั้น18
อีกตัวหนึงพุ่นล่ะ
18คือกันผู้นั้นห้อง33อ่ะ
33 18 18 33คู่นี้33เด้อ ห้อยบนนะผู้ใดที่ว่าอยากได้งัวตัวผู้น้อยๆไปเลี้ยงไว้ครับ10ตัวละ18กับ18 13ของในห้อยบนครับไปหาเอาอื่นพี่น้อง โอ้ลูกเราเขาทาว่าตัวนี้วะแดงยังตัวนี้ พอพันธุ์ในตัวนี้
แบ่งให้ได้ เอามาแต่ไกลดอกหาเงิน
ตัวนั้นก็18ตัวนี้ก็18
สองตัวนี้ผมก็อันสองตัวนี้ผมก็บอกหาเลี้ยงตัดลงไปเลยง่าย ปลาก็ต้องง่ายไปดิ แม่นบ่ล่ะ
เอา ต่อราคากันอยู่
เปิดราคาตัดก็ไปเลยกัน
ก็สิบ่ได้ มื้ออื่นพี่น้องมาเอาเองได้บ่ผมสิบ่บอกเบอร์โทรได้มาหาเอาเองดอกพี่น้องครับเพราะว่า มันเป็นการเสียมารยาทนะ ต้องมาเองโลดมื้ออื่นเนี่ย มาซื้อเอาเองดอกมื้ออื่น หลังตลาดประเทศนี้ นี่ก็แม่นครับ หลังกำลังต่อรองกันนะ งัวควายคิดว่าสิเข้าหลายพี่น้องมื้ออื่นเพราะว่า เบิ่งสถานการณ์แล้วเพราะว่าช่วงนี้มันก็ คนมาหาซื้องัวเลี้ยงหลายเมื่อกี้อ้ายเราก็ เราเป็นอาจารย์แล้วก็มาต่อราคาอยู่แต่ว่างัวมันท้องผมบอกวิธีการเบิ่งงัวเราก็ว่าเบิ่งจังไดเราก็เบิ่งสิล่ะงัวท้องมันก็เบิ่งแบบนี้สอนเพิ่นเอานะ
เด้อนี่เด้อ นี่บักเล็กเฮ็ดเฮือนไหน
นี่งัวเนื้อ นี่ก็เนื้อครับเนื้อหลายมาเอาตลาดไทยตลาดพี่น้อง
เอาน้ำ
น้อยๆเนี่ยถือหลายไปได้พ่อใหญ่เนี่ยหมื่นกว่าบาทบ่หมื่นกว่าบ่ หมื่นเท่าไหร่
เงิน3,500
นั่นล่ะมาหาเอาไทยตลาด13,500จะว่าให้ถือได้ว่าให้ถือได้ช่องผมนี่คนเบิ่งหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
13,000
เอาไปทั้งสามรถอ้ายไป ความสามไปเลย
ประมาณนั้นล่ะ เอา ม้วนเนื้อประมาณนี้เหมือนแม่มันเลยพี่น้อง13,500นี่ โอ้ตัวนี้ที่มันถือกระมูลตัวนี้มันงัวไทยเนี่ย ตัวนี้บ่ถึงหมื่นเนาะเท่าไหร่ตัวนี้ ครับ 9,500ตัวนี้เท่าไหร่นี่
10,500
10,500แต่ตัวนี้13,500เนาะพวกตัวผู้เนาะ เอาราคาประมาณนี้พี่น้องมาหาเอาท้ายตลาดเด้ อย่างกันฮอด ถ้าฝนบ่ตกนี่อย่าเฝ้าหาซื้อข้างหน้าข้างหน้าสิเป็นงัวงามงัวเลี้ยงข้างท้ายสิเป็นงัวเนื้อ นั่นล่ะพี่น้องครับย่างมาให้มันทั่วก่อนค่อยตัดสินใจซื้อ เออ เชิญแขกให้บ่นี่ จะน้อยเต็มตลาดละมื้ออื่นมาเบิ่งแต่มื้อนี้ตลาดบ่ชื่นบ่แซวแต่ว่าถ้ามื้อแลงก็ตกมาก็ เตรียมเกือบบูดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่มันมีเท่านี้ล่ะ บอกให้พี่น้องฟังเด้อว่า โอ้
เขาสู้ขายให้
บักไงหนึงเพิ่นน่ะ
บอกไปเรื่อยตัวกันไปตัว
บอกไปเรื่อยๆตัวกันไปตัวกันมาเห็นบ่โอ้ เอาพี่น้องครับกับประมาณนี้พี่น้องครับย่างให้มันฮอดตลาดบ่ชื่นบ่แสเด้อ ถ้าตกมื้อแลงมานี่บ่รับประกันเนาะ
มาเลยครับ
มาโลดมื้อแลงมาท้ายตลาดนี่ล่ะต้นละ13,000กว่าบาทครับต้นละหมื่นกว่าบาท9,000ก็มี ต้นนั้น9,000เนาะตอนนั้นเนาะ
ผู้ใดมาก่อนไม่มองจอด
ถูกต้องมาก่อนนั่งหลังมาทีหลังนั่งหน้าเฮิดภาษาไอ้นักเรียนสมัยก่อนนะครับ